ฮัลโหลสวัสดีครับ หายไปนานเลย เป็นเดือนเลยนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นครับ พอดีช่วงนี้ไป ศึกษาระบบ การเงินใหม่มานะครับ แล้วก็มีการ หาที่ฝากเงินใหม่นะครับ อืม ก็ใช้เวลาพอสมควร แต่ตอนนี้เริ่ม ลงตัวแล้วครับ ก็เลย มีเวลากลับมาเล่นนะครับ แล้วก็ พอดีมีคนคอมเมนต์เข้ามาใน YouTube นะครับ ว่า ช่วยทำคลิปลง Giffen Tournament ให้หน่อยนะครับ Giffen Magic Tournament นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาลอง ทำคลิปให้ดูนะครับ ปกติตอนนี้ผมไม่ค่อยลงนะครับ เพราะว่า ขี้เกียจ ครับ ก็ ไอเทมที่แนะนำนะครับ เนื่องจากว่า dungeon นี้เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นธาตุ neutral นะครับ แล้วก็จะมีบอส สองสามตัวที่เป็นธาตุวิญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นของที่เตรียมมาก็จะเป็นธนู ผมใช้ธนูเงินนะครับ แล้วก็ธนู Immaterial นะครับ นี่ธนูธาตุวิญญาณนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่า มอนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นมอน กึ่งมนุษย์นะครับ เป็นมนุษย์เลยแหละครับ human เนี่ย ขนาดกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องยกเลิกโทษขนาดครับ แล้วก็ มีเกาะนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นเรียเนี่ยจะมีเกาะเยอะหน่อยประมาณสองร้อย เพราะฉะนั้น ถ้าใครมีเป็นเซตจ่อร้อยก็ดีนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆอัพเป็นสีทองกันหรือยังครับ ผมยังใช้สีขาวอยู่เลยครับ อยากได้เหมือนกันครับ เพราะว่าเซตสีทองเนี่ยถ้าเราใส่ส่วนเสื้อรองโล่แล้วก็รองเท้าเนี่ย ส่วนประดับเนี่ยเราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นตัว ยกเลิกโทษขนาดได้นะครับ แล้วก็มือเนี่ยก็อาจจะเป็น ถ้าใครมี ทุนนะครับ ก็จัดเอาไบตี้ไปเลยครับ แต่ถ้าไม่มีก็บลิสก็ได้นะครับ เพิ่ม เอส พี ดี หรือว่าจะใช้เป็น มือ Minstrel ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเล็งไว้ว่าเดี๋ยวรอ Shadow อาชีพทีเดียวครับ ก็จะใส่เป็นโล่กับรองเท้านะครับ ที่เป็นเซตของสกิลซีเวียเลนซอมใส่กับมือนะครับ แล้วก็ประดับก็จะได้ใส่ตัวยกเลิกโทษขนาดนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า จะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ ไม่มาเราก็ไม่เล่นนะครับ ธนูก็ยังเป็นธนูเดิมนะครับ นี่ นาซิซัสสอง True Trentini นะครับ ตอนนี้ก็คือ ดีที่สุดแล้วนะครับ ในตอนนี้ ประดับก็เป็น Emerald Earring นะครับ ยังไม่มีเงินซื้อแหวนนะครับ เพราะยังไม่รู้จะใส่การอะไรดีก็เลยเว้นว่างไว้ก่อนครับ อีกข้างหนึ่งผมใส่เป็น อันนี้ปกติใส่ไว้เพราะว่าบางทีสลับไปใช้เป็น สกิล Arrow Vulcan นะครับแต่ว่าถ้าลงนี้เนี่ยพอเราต้องถอดเซตอาชีพเนี่ย status เราจะหายไปเยอะครับ dex ผมเหลือบวกแค่ห้าสิบแปด เพราะฉะนั้นจะไลท์หลอดด้วย status ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้อง ต้องมีหลอดไปนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้พยายามทำไรหลอดนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นมันจะเปลืองยาบัฟนะครับ อืม แล้วก็ จะพูดอะไรวะ ลืมเลย อ่ะนั่นแหละครับ ก็มีหลอดไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเน้นเดินวนนะครับ อืม ส่วนปีกดำเนี่ย อันนี้ก็ยืมเพื่อนมานะครับ พอดีเพื่อนเลิกไปแล้วครับ ผมก็เลยไปยึดทรัพย์เข้ามา <laughs> รองเท้าก็ยังเป็นคู่เดิมนะครับ ล่าสุดที่ไปได้มาเป็นรองเท้า วิเชียสคุกกี้นะครับ นี่ บวกสิบเอ็ดนะครับ แรงๆเลย แล้วก็แพงๆเลย เสื้อเดี๋ยวตอนเจอบอสจะสับไปใส่ตัวนี้นะครับ เสื้อตาเดียว โอ้โห แรงมากครับ ตอนเจอบอสนี่ดอกละแสนเลยครับ สุดยอด ก็ แต่ถ้าเพื่อน เพื่อนๆไม่ ไม่อยากเสียเงินนะครับ ก็ใช้เป็นพวกนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นเสื้อตัว อาร์ โอ วี ก็ได้ครับ Object หนึ่งหนึ่ง อะไรเงี้ยครับ ของเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ไม่ได้อัพของอะไรเลยช่วงนี้ ชะลอ การ เติมไว้ก่อนนะครับ โอเค ช่วงแรกก็ไม่มีอะไรครับ ผมว่าน่าจะผ่านกันได้ เราก็เดินเน้นเดินวนนะครับ เพราะว่ามอนพวกนี้จะไม่ใช้ skill ใส่เรา ถ้ามันไม่ได้โจมตีเรานะครับ ถ้ามัน มันเรียกอะไร chasing มันมันไล่ตามเราอยู่เนี่ย มันจะไม่ออก skill นะครับก็เล่นง่ายหน่อย ไม่เหมือนมอนในแลบห้านะครับ เจอหน้าเรา มันใส่ skill เลยนะครับ อืม อันนี้ก็ต้องควักซาวแอมมาใส่นะครับ เพราะว่า อ๋อ ผมรู้แล้ว เมื่อกี้ผมจะพูดว่า ก็คือเรามีหลอดได้ครับ แต่ว่าก็ให้ อย่าให้มันนานเกินนะครับ ถ้านานเกินเนี่ยเราจะโดนขัดแล้วเดี๋ยว skill ไม่ออกมันจะเล่นยากครับ ก็อาจจะเหลือสัก ศูนย์จุดห้า วิอะไรเงี้ยก็ได้ครับ อืม อันนี้ดีนะครับเนี่ย teleport map city city map เนี่ยไปทำ quest มากันได้ แล้วก็ใส่การ์ด อ๋อ จริงมันชื่อ city map นะครับ แล้วก็ใส่การ์ด creamy ก็เลยเป็น teleport city map นะครับ ก็ได้ทั้ง increase J level สาม แล้วก็ได้ teleport นะครับ ก็ดีมาก ลองไป เดิน quest เก็บเหรียญแล้วก็ไปแลกกันได้นะครับ นี่ token token แต่มันเป็น fungible token นะครับ ไม่ใช่ non fungible token ใน อาร์ โอ เนี่ย มันทำซ้ำได้ <laughs> อ่า ไม้แมวอันใหม่เข้ามาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ซื้อให้น้องแมว เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น เห็นเขาบอกว่าไม่ได้แรงต่างกันมาก น่าจะต่างกันถ้าใส่คู่รองเท้านะครับหมายถึงราคานะครับ <laughs> เก้าอี้ผมมันเสียงดัง เนี่ยเราก็เดินวนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เช็คธาตุ พอดีผมจำธาตุไม่ก็ได้ก็เลยต้อง ต้องเปิดไอ้หน้าเว็บนี้คู่กันไปด้วยนะครับ เพื่อดูว่าอะไรเป็นธาตุอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าดูง่ายๆนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายิงไม่เข้านะ พอดีเราใส่เจาะร้อยครับ damage จะคงที่ตลอดนะครับ อืม แล้วเมื่อไหร่ damage เราลดลงแปลว่ามันเป็นธาตุวิญญาณครับ เราก็ค่อยสลับลูกธนูก็ได้ครับตอนนั้น ก็เลยเดี๋ยวจะขอเร่งข้ามๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปโชว์ให้ดูตอนที่เจอเฟนเรียนะครับ เนี่ยก็เดินวนอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่ามอนในนี้มันเดินไม่เร็วนะครับ เราสามารถเดินวนได้มันมันไล่เราไม่ทัน ถ้าถ้าเรามี skill increase เอ จี ไอ นะครับ อืม ยิงก็น่าลงครับ มันใช้เวลาไม่นาน แล้วก็การมันก็ยังมีราคาอยู่ครับ แต่อาชีพเราช่วงแรกอาจจะมีปัญหาว่าถ้า damage ไม่ถึงเนี่ยมัน มันปิดบอสไม่ได้นะครับมันก็เสียเวลาเปล่า เมื่อก่อนที่ผมไม่ลงเพราะว่า damage มันไม่ถึงนะ แต่ตอนนี้ damage เหลือๆเลยครับเมื่อกี้ใช้เวลาแป๊บเดียวตอนเจอบอส อ่านี้รู้สึกจะเป็น อ๋อไม่ใช่ อันนี้ตัวที่สามนะครับ เดี๋ยว ตัวรองสุดท้ายจะเป็น Alchemist นะครับ เราลงตอนแรกจะ Alchemist นี่หัวร้อนเลยนะครับสู้ไม่ได้ <laughs> อ่าเราก็ไปเติมเงินเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็หัวไม่ร้อนแล้ว <laughs> อะไรที่ต้องอัปเดตอีกไหมครับ เนี่ย อันนี้ถ้าใส่ไวเวิร์ดนะครับ จะได้ประมาณ เก้าหมื่น ผมกดเอาไมตี้ด้วยนะครับ ตอนแรกกะว่า ใช้มันไร้หลอด แต่ว่าเด็กก็ยังไม่ถึงอยู่ดีก็เลยช่างมันครับ อืม พอติดท้องอายแล้วก็สลับไปใส่ ถ้าติดท้องอายเราก็สามารถสลับไปใส่เป็นหมวกแลบได้นะครับ ก็จะเพิ่ม damage ได้สูงสุดนะครับ ช่วงธรรมดาเนี่ย ถ้าอยู่ไม่ได้อยู่ในสถานะอายเราก็ใส่เป็นไลเวิร์ดไปนะครับ ให้มันดูดเลือดดูด เอส พี ไปครับ แล้วพอติดท้องอายปุ๊บเราก็สลับหมวกครับ ก็จะได้ เพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับ อันนี้ใส่เสื้อ กบแดงนะครับ กบแดงกบแดงก็คือแอนดาเรียสนะครับ ช่วงนั้นหน้ามืดนะครับ ไปซื้อมันได้ยังไงไม่รู้ แต่ก็ดีนะครับ แรงมาก แรงแรงเห็นชัดเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ม damage มา อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเนี่ย เจาะร้อยครับ แล้วยกเลิกโทษขนาดได้เนี่ย damage เราก็จะไม่โดน ไม่โดนหารไปนะครับ ไม่โดนหักเปอร์เซ็นต์ไป เราจะทำ damage ได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ แต่ว่าถ้าใครยัง ยังไม่อยากลงทุน ไม่อยากเสียเงินก็ ก็ไม่ต้องทำก็ได้ครับ อืม <laughs> ก็เล่นได้เหมือนกัน จริงๆผม ที่ผมไม่ชอบลงเพราะผมชอบลืมส่ง quest นะครับ แล้วก็พอมาแล้วมันก็ เอาลงไม่ได้ต้องรออีกวันหนึ่ง อะไรเงี้ย ก็เลยขี้เกียจ ไม่เข้าใจทำไมมัน ทำให้ยุ่งยากครับ อย่างบางด้านเนี่ยถ้าเราลืมส่ง quest เนี่ยมาคุยมันก็ส่ง quest แล้วก็ลงต่อได้นะ เออไม่รู้ทำไมไม่ปรับให้มันตรงกันให้หมด บ่นนะครับ แต่มันก็เป็นสีสันของเกมครับ แม้มันก็น่าเบื่อครับ อันนี้ก็ทำให้มัน เราหัวร้อนบ้างครับ ให้มันจักจี้หัวใจบ้างครับ นี่เรามาห้าหมื่นนะครับ แรงจริง บางทีมันชอบติดบั๊กนะครับ บั๊กตำแหน่ง ก็ระวังหน่อย เนี่ยถ้ามี เอ ที ไอ เนี่ย มันจะเดินตามเราไม่ทันนะครับ เราก็เดินวนไปตรงนี้ สลับไลเวิร์ดกับหมวกแลบนะครับ ถ้า เอส พี ใกล้หมดเราก็สลับไปใส่ไลเวิร์ด ไลเวิร์ดฟรีนะครับ ดูดง่ายมาก เพราะว่าตอนนี้เราเน้นแค่เปอร์เซ็นต์แล้ว ไม่ได้เน้นความแรง เพราะว่าติดทองไอเนี่ยมัน มันเกือบเต็ม เก็บเต็มเลยครับ ถ้าติดทองไอ มันตีแรงนะครับ ก็อย่าให้มันโจมตีเราบ่อย เดินวนไปครับ สายวน ทีหนึ่งทีสองนะครับ ปลุกน้องขึ้นมาวน ไม่ใช่ จริงๆไม่ต้องสลับก็ได้ครับ ผมว่าฮิตละประมาณ เก้าหมื่น ก็โอเค เห็นว่าหมวกแหลมไม่ได้แรงต่างกับไลเวิร์ดมากนะ เก้าหมื่นกับแสนหนึ่ง นะ อาจจะต้องบวกสูงๆกว่านี้นะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ เปลืองตังค์ อืมก็วนไปนะครับเนี่ย ถ้าถ้าใครเล่นเชี่ยวๆนะครับ ก็จะวน วนให้มอนโดน damage ได้ทุกดอกเลยนะ อันนี้ผมกลัวมันโดนตี แล้วมันจะจัด skill ใส่เรานะครับ ก็เลย เดินออกจากวงซีเวียบ้างนะครับ อืม แต่จริงๆเหมือน มันตีครั้งแรกมันไม่ออก skill เลยนะครับ เพราะนั้นก็ จะไม่ต้องไปกลัวมันมากก็ได้ครับ แต่ว่า skill มันแรงนะครับ Comet กับ อะไรอะเออร์สเตนหรือเปล่าครับ ตายเลยนะครับ บางคนเขาจะไปเล่นบันไดนะครับ อืม แต่ผม ผมว่าเล่นบันไดอะมันจะ ช้าบางที หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าถ้าเราหลบ หลบมุมบันไดเนี่ย damage ซีเวียมก็ไม่ไม่คิดนะครับ อืม ก็เลย เน้นเดินวนไปอย่างเงี้ยครับ คุณสแตมทักมา ผมขออนุญาต เอาไลน์ก่อนนะครับ ไม่เป็นความลับ โอเคจบแล้วครับ เห็นไหมข้ายอมแพ้แล้วนะครับ แหมไม่คิดว่าจะมีผู้แข่งเก่งขนาดนี้นะครับ อืม ไม่ลงไม่ได้หมายความว่าลงไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ drop อะไรด้วยนะครับ อืม นานๆเล่นทีแทนที่จะ drop การ์ดมาให้ลุ้นหน่อย <laughs> เหมือนช่วงนี้ ถ้าไม่ลงแลบห้ามันก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ ถ้าไม่เล่นตัวใหม่อะไรเงี้ย อืม แล้วผมก็เป็นพวกขี้เกียจก็เลยเดี๋ยว เดี๋ยวรอ กิจกรรมใหม่แล้วว่ามันมีดันที่ ให้สำหรับเลเวลร้อยเจ็ดห้าเล่นได้อะไรเงี้ยครับ เพราะแลบห้าก็ เปลืองครับ ลงไปก็เปลือง รอซื้อดีกว่า <laughs> สรุปไม่ต้องทำอะไรครับวันๆเข้ามาลงเซ็นทรัลแลบแล้วก็ไปนอน โอเคครับก็มีประมาณนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับก็ ถ้า ใครอยากให้ไปลงดันไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยว ถ้าผมลงไหวเนี่ยผมก็จะ ทำคลิปให้นะครับถ้าผมยังไม่ทำก็คือผมลงยังลงไม่ไหวนะครับ นี่ใครมันแอบอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> บัวแรมใช่ โอเคครับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับยังไงก็ อย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับก็ ช่วงนี้ก็น่าจะมีเวลาได้เล่นเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปอัปเดต test item ใหม่ๆให้เพื่อนได้ดูกันนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ